สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก No Name ทุกๆท่าน พบกับดุอีกครั้งครับกับช่อง No Name นะฮะ วันนี้ดุมากับรถแปลก สปอร์ตญี่ปุ่นก็จะรู้จักกันดี แต่บางท่านก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นรถรุ่นนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือ Honda CRZ เจ้า CRZ คันนี้เป็นรถไฮบริดเป็นรถนำเข้าของ Honda นะฮะอ่ะรายละเอียดของคันนี้ก็คือ คันนี้เนี่ยรถมือเดียวออกศูนย์นะครับ ปี 2012 นะฮะรถปี 2012 นะครับเลขไมล์92,000 ราคาออกห้าง1.9 ล้าน วันนี้มาพร้อมกับราคาแค่ 799,000 ครับผม เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าเจ้า CRZ Sport ตัวน้อยทรงเหมือนรถบังคับเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับผมก็มาดูห้องเครื่องกันเช่นเคยครับ CRZ คันนี้นะ ใช้เครื่อง 1,500 นะครับผม 1,500 บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะเป็นไฮบริด นี่ข้างบนห้องเครื่องเขาก็จะแปะไว้ด้วยว่า Integrated Motor Assist ก็คือช่วยนะครับทั้งในเรื่องประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งนะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องเนียนๆก่อนนะฮะ แรงม้าสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 122 นะครับผม มาพร้อมกับเกียร์ CVT 7 สปีด แรงม้ามันอาจจะดูไม่เยอะ แต่อย่าลืมนะครับ มันเป็นไฮบริดนะ คันนี้ ขับสนุกเลยแหละนะครับ น้ำหนักตัวรถก็ไม่ได้สูงนะครับ มันก็เลยแบบปรูดปราดมุดสนุกนะฮะ เหมาะกับสายมุดเป็นอย่างดีนะครับ ด้วยทรงรถเขาเป็นแบบนี้โอเค เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับ ครับ มาดูกันนะครับ หลังจากห้องเครื่องไปแล้วนะครับ ก็มาดูรอบคันกัน จริงๆ เจ้า CRZ เนี่ยเป็นรถที่ไม่ได้ซับซ้อนในส่วนของเรื่องออปชัน แต่รูปทรงล้ำสมัยนะครับดูได้เลยว่า รถเขาแบบเหมือนยานอวกาศไกลๆอ่ะเหมือนรถบังคับก็ใช่ทุกเรียกว่ารถบังคับแล้วกันนะครับ ไฟหน้าก็เป็น ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นฮาโลเจนแล้วมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่าง กันชนหน้านะครับ ก็มาอย่างนี้จากโรงงานเลยนะครับ ทรงมาแบบสปอร์ตจ๋าเลย คันนี้เจ้าของเดิมใส่ล้อแต่งมา เป็นล้อของคันไซขอบ 18 ได้ยางไซส์ 225 40 ยางที่ติดรถไปนะครับ เป็นปี 19 นะครับ ผมก็ยังใช้ได้อีกระยะใหญ่ๆนะฮะ สภาพสีโอเคครับ สวยๆ ตีโดยรวมเนี่ย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะมันมีรอยถลอกนิดหน่อยนะฮะ ประตูใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเขาทำรถเป็นทรงคูเป้แฮชแบ็กนะฮะ เข้าออกง่ายนะในส่วนของเข้าออกไปนั่งแต่ว่า เบาะหลังเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ครับไฟท้ายด้านหลังสวยๆนะครับ ดูจาก ท้ายรถ รถก็จะออกทรงเตารีดนิดๆนะฮะ ด้านหลังก็จะเจอกับแบช CRZ นะครับแล้วก็แบชไฮบริดด้านขวา นะครับ ทรงท้ายรถเนี่ย งามเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวดูที่เก็บของกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายเขาเปิดแบบนี้เลยนะฮะ ก็ยกขึ้นไปทั้งกระจกนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ครับก็จะพับลักษณะนี้เลยนะฮะแล้วลงไว้นอนแบบนี้ พอพับเบาะหลังปุ๊บที่เก็บของก็จะ ใหญ่หน่อยนะครับ ในส่วนของช่องเก็บยางอะไหล่นะฮะ ยางอะไหล่ไม่มีแล้วครับผมนะคันนี้ไม่ได้ติดมาให้นะครับแต่สภาพตัวถังยังสวยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ นะครับเนี่ยสังเกตดูว่าพอเขาออกแบบมาเป็นทรงคูเป้เนี่ยประตูข้างแล้วจะใหญ่นะฮะใหญ่มากๆเลย เข้าออกรถอ่ะมันจะง่ายนะครับผมคนที่เคยขับคูเป้หลายๆคนก็จะชอบรถคูเป้ตรงที่มันเข้าออกง่ายมากกว่ารถซีดานเพราะประตูมันยาวกว่านะฮะ โอเคเปิดมาจะพบกับการตกแต่งเป็นพลาสติกสีดำนะครับพร้อมกับผ้าเนาะ ด้านข้างเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกต่างๆนะครับ มือจับนะฮะแล้วก็เบาะเป็นปรับมือนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพเบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมแต่เป็นทรงสปอร์ตนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถกันดีกว่าครับวันนี้ร้อนมากๆเลยเข้ามานั่งในรถกันแล้วนะครับนี่กุญแจก็จะเป็น รีโมททรง jackknife นะครับแบบนี้คล้ายๆของ Accord เนาะ นะฮะคล้ายๆของเจ้า Accord G8 นะครับ ก็จะเสียบด้านข้างแล้วก็สตาร์ทเครื่องกัน โอเคตัวรถ รีเซ็ตเรียบร้อยนะครับเลขไมล์ 92,000 นะฮะไมล์แท้นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะ เข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ ก็มันเป็นปุ่มควบคุมนะครับในส่วนของโหมดวิทยุ Channel ต่างๆนะครับแล้วก็ Cruise Control อยู่ด้านขวา มี Paddle Shift ด้วยนะครับ บวกลบไปเล็กๆนะฮะ ไฟนี่อยู่ทางขวานะครับ ปัดน้ำฝนอยู่ทางซ้ายตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับที่อยากให้ดูก็คือนี่เลย ปุ่มปรับระดับความสูงต่ำไฟหน้านะครับผม แล้วก็โหมดการขับขี่นะฮะ Economic Normal Sport Economic เนี่ยก็เน้นประหยัดเนาะนะครับ Normal ก็จะเป็นสตาร์ทรถก็มาจะเป็น Normal ทุกครั้งนะครับ แต่ Sport เนี่ย นิสัยเปลี่ยนเลยครับพวงมาลัยไฟฟ้ากำลังเครื่อง โอ้โห กลายเป็นรถแบบสายมุดนะฮะ หน้าปัดตรงวงตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงอันนี้เดี๋ยวกดให้ดู นี่เพิ่มความดุนะครับผม ทั้งแบตเตอรี่ทั้งเครื่องยนต์ก็ทำงานเพื่อที่จะส่งรถไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วตัวรถเล็กๆสั้นๆขับสนุกนะฮะ โอเค กระจกมองหลังเป็นแป๊กนะครับผม มีเครื่องเสียงนะฮะ DVD พร้อม Navi นะครับแผนที่นำทางให้ นะครับ แอร์เป็นโซนเดียวนะครับผม เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้แล้วโซนเดียวนะฮะ ข้างล่างมี ปลั๊ก ตรงนี้มาให้เห็นชัดไหมครับpower outlet 12 โวลต์นะฮะ เกียร์ก็ได้เป็น CVT 7 speed นะครับ แบบดึงตรงๆแบบนี้นะฮะ โอเค เบรกมือเป็นแบบดึงๆนะครับ แมนนวลปกติ ช่องแอร์ด้านข้างนะครับ ก็ เนาะต้องเก็บเอกสารนะฮะ สภาพสมบูรณ์นะครับเบาะก็เป็นผ้านะฮะ คันนี้นะ ขออนุญาตไม่เข้าไปนั่งข้างหลัง เพราะมันนั่งไม่ได้ แต่จะให้มองดูจากมุมมองคนขับนะครับผม ให้ดู นี่ ข้างหลังเนี่ย คือเขามีที่ยึดเบาะเด็กให้2จุดนะครับผม แต่ก็ต้องเป็นเด็กน้อยๆเลยนะ เพราะว่า ให้ดูครับ หลังคาเขาลงมาต่ำแบบนี้ ดุกอ้างอิงจากความสูงดุกนะ 173 ดุกอะหัวติดแบบต้องก้ม นะฮะ ก็ไม่เหมาะสำหรับการนั่งหลัง ผู้ใหญ่นะครับ เด็กๆไปได้แต่จะอึดอัดจะงอแงแน่ๆ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ย2คนดีที่สุดนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันขับสนุกแล้วมันประหยัดน้ำมัน ซ่อมก็ถูก เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับ ว่าเจ้าเนี่ยมันเหมาะกับใคร
ครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ
นะ
detail ต่างๆนะครับ สภาพความสมบูรณ์ ฟังก์ชัน option นะครับผมของเจ้า CRZ คันนี้ ทวนกันสักนิดนึง คันนี้เป็นรถปี 2012 ออกศูนย์นะครับผมรถมือเดียวไมล์ 92,000 นะ ราคา 799,000 จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดประมาณ 700,000 คราวนี้มาดูดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้าง อย่างที่ดุ๊กได้ลองเข้าไปนั่งให้ดู ใช้งาน 2 คนดีที่สุด มีคนนั่งหลังไปด้วยนี่อึดอัด ข้างหลังเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้วางกระเป๋าไว้วางของ ทรงเขาทำมาแบบสไตล์สปอร์ตแฮชแบ็ก นะ3ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งาน 2 คนนะ แต่ มันก็แฝงมาด้วยความประหยัดน้ำมัน การดูแลที่ง่ายนะครับ เพราะว่าเครื่อง 1,500 อะไรก็เยอะแยะเพราะเขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Jazz นะครับผมกับ Honda Freed ขึ้นลงง่าย เพราะประตูเขาค่อนข้างใหญ่อย่างที่ลูกบอกไปนะครับ มาเป็นทรงคูเป้ขับสนุกประหยัดน้ำมันดูแลง่าย เหมาะสำหรับใช้เป็นรถคันที่ 2 ของบ้าน สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับผม ฝากเว็บ iknowname.com ไว้ด้วยนะครับผมเรามีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็เข้าไปอัปเดตสต็อกรถใหม่กันได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์นนะ ลืมบอกนะครับผม ท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KNOW Name เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOW Name กันนะครับผม ช่วงโควิด -19 ดูแลสุขภาพ ล้างมือแล้วก็ใส่แมสเปลี่ยนแมสบ่อยๆนะครับครับ วันนี้ทุกขอตัวละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ